สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการดูความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ อ่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะใครดูดวงส่วนตัว รบกวน add ไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็ขออภัยที่คลิปมาช้านะคะ Happy New Year นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภทุกคนเลยนะคะ ก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ Maya Tarot นะคะ หรือใครอยากที่จะนะคะเข้าไปเล่นนะคะ Pick a card ก็ไปเล่นได้ในที่ ไอ จี นะคะ เดี๋ยวเมย์ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะโอเคค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะรบกวน add ไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ หรือว่าคลิกลิงก์ก็ได้ค่ะ โอเค เริ่มเลยสำหรับความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรคะ ความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรคะ Seven of Swords ขึ้นมาตรงกลางเลย โอเค ห้าไม้เท้านะคะ เหมือนแสงมันสะท้อนเนาะ โอเค King of Swords เก้า ดาบนะคะ Judgment สี่ถ้วย Page of Swords Queen of Wands นะคะ The Devil ไพ่จบ โอเค สิบไม้เท้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไพ่นิดนึงนะคะ เมย์จะพยายามพูดให้ดังที่สุดนะคะ ก็เมย์ลองพยายามใช้ไมค์แล้ว แต่ว่าก็ยังมีในกรณีที่ยังมีบางคนเม้นบอกว่าเสียงเบานะคะ ซึ่งเมย์ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะคะ ก็พยายามแก้ให้หลายวิธี แต่ว่าอันนี้เมย์ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพราะว่าเมย์ลองเปิดฟังของเมย์เองเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันทีเดียวเลยเนาะ Recognitions โอเค It is safe for you to love worth waiting for นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะมีคนเก่าๆเก่าๆกลับมานะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้พึงพอใจหรือไม่ได้อยากจะให้เขากลับมาขนาดนั้นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจนอกใจโกหกหลอกลวงคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจในอดีต เป็นคนที่สร้างดราม่าให้กับคุณในตอนนี้นะคะนะขออีกสองใบค่ะไพ่ Energy A man holding a coin นะคะ แล้วก็ Four Chakra Archangel Raphael โอเค เดือนนี้นะคะขึ้นต้นมาไพ่สองใบแรกของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นเจ็ดดาบกับห้าไม้เท้า นะคะ ความวุ่นวายนะคะของความสัมพันธ์ของความรักนะคะ การทะเลาะกันเพราะว่ามีความลับต่อกัน การทะเลาะกันมีปัญหาเรื่องของมือที่สามเรื่องอะไรที่ ไม่โปร่งใสที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะเครียดมากๆนะคะไพ่เก้าดาบกับความสัมพันธ์ บางคนคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มีมือที่สามไม่ว่าคุณจะเป็นมือที่สามของเขา หรือว่าจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นมือที่สามของคุณนะคะ มันยังมีความไม่ไว้อกไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น ถึงแม้ในเดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งอยากจะกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกับคุณใหม่ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุ ดินเหมือนกันกับคุณนะคะ กันย์มังกรพฤษภ คือ เหมือนคนคนนี้เมย์มองว่าเขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่ว่าในฝั่งของตัวคุณเอง คุณน่าจะ ไม่มีความไว้ใจอะไรให้เขาอีกแล้วนะคะ คนที่เด่นๆเนี่ยจะมีธาตุลมนะคะธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะธาตุลมก็คือกุมภ์ตุลเมถุนนะคะธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูขึ้นมา พอไพ่จุดจบของคุณนะคะ มันยังเป็นสิบไม้เท้ากับ The Devil อยู่ก็คือ ในเดือนนี้ energy ของการที่มันยังเคลียร์ไม่ได้ มันยังเลือกไม่ได้ มันยังมีอยู่ ถึงแม้จะมีการกลับมา อาจจะเป็นคนที่คุณรออยู่ก็ได้นะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณอดทนกับความสัมพันธ์นี้ มันก็มีโอกาสที่ ที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ มันเป็น worth waiting for นะคะ แล้วก็ Four Chakra อ่า Four Chakra Archangel Raphael นะคะ คือมันมีโอกาสที่จะได้มาฮิวความสัมพันธ์นี้ใหม่ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจที่จะตกลง ที่จะโอเคกับเขาไหม ที่จะโอเคกับคนคนนี้ไหมนะคะ มีโอกาสที่การกลับมาคราวนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะดีขึ้น นะคะเพราะไพ่บอกว่า it is safe for you to love, open your heart to give and receive the higher of energy of all แต่บางคนจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเอง เลือกเปิดใจให้กับคนใหม่ นะคะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะไพ่มันขึ้นมาเป็นคนใหม่ๆ มีการ มีโอกาสได้สนทนาร่วมกัน บางคนคุณอาจจะ ยอมนะคะที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็ได้เนี่ยเพราะไพ่ Judgment ขึ้นมามันอยู่ในตำแหน่งของอดีตที่เพิ่งผ่านมา แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เป็นไพ่สี่ถ้วย Four of Cups คือคุณเองก็ยังที่จะไม่พอใจกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอยู่ เป็นเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ รู้สึกนอย รู้สึกไม่ได้ดั่งใจเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ คือภาพรวมมันมันยังเป็น energy ที่คุณเองยัง ถ้าคุณรอให้ใครเลือกคุณก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ถูกเลือก ถ้าคุณรอให้ ให้ตัวเองได้เลือกใคร คุณเองก็ยังเลือกไม่ได้ ถ้าในกรณีที่คุณเองเป็นฝ่ายมีมือที่สามเข้ามานะคะ คุณเองยังเลือกไม่ได้ เพราะว่าเมย์มองว่าคนทั้งคู่อ่ะ ก็ยังมี มีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้าหากันอยู่ที่มันเหมือนกับว่าจะเลิกก็เลิกไม่ขาด จะไปก็ไปไม่ได้ แต่อยู่ก็ไม่มีความสุขนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Wands มีโอกาสที่คุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาได้ด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ แต่ว่าคุณเองก็อาจจะยังยึดติดกับคนเก่าๆอยู่นะคะ คุณอาจจะยังรอคนเก่าๆอยู่ คนที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจนั่นแหละ คนที่หักหลังคุณ คนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่ทำให้คุณมีปมในเรื่องของความรักนะคะ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะไว้ใจใครนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงกันที่คนโสดก่อนนะคะ เรามาลงแยกสถานะกันก่อน คนโสดเมย์มองว่าคุณเองก็ยังอยากที่จะโสดอยู่ ยังอยากที่จะโสดต่อไป ถึงแม้มีคนใหม่เข้ามา คุณเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร แต่ก็มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆกลับมาหาคุณเหมือนกัน เป็นช่วงเวลาที่ถ้าใครเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกทันที กำแพงคุณสูงมากๆนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครณตอนนี้ พอเป็นไพ่ The Devil นะคะ กับไพ่สิบไม้เท้า คุณยังยึดติดกับความทรงจำแย่ๆ เรื่องราวแย่ๆในในอดีตอยู่คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ใครเข้ามาคุณก็ไม่พึงพอใจนะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา แต่ถ้าคุณเปิดใจก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาคู่ควรกับการรอคอยคนที่ดี ของคุณนะ ถ้าคุณอยากได้คนดีๆ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนแบบนั้น แต่คุณเองอาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนนะคะ บางคนคุณอาจจะไปโฟกัสที่ passion กับการใช้ชีวิต ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะ เพราะว่าไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาเป็นไพ่ของธาตุไฟ คุณจะมีเสน่ห์ คุณจะ ดึงดูดคนต่างๆเข้ามา บางคนคุณอาจได้เจอใครสักคนในเรื่องของงาน ผ่านในเรื่องงานนะคะ โอเค ก็ถ้าดูจากไพ่ตอนนี้แล้วเนี่ย คนโสดก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนที่ มั่นคงในอาชีพของตัวเองในอนาคตในตัวเองเข้ามาหาคุณด้วยเหมือนกัน แต่ว่าจะเปิดใจหรือไม่อันนี้เมย์ให้ขึ้นอยู่กับคุณ นะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เมย์ยังมองว่ามันก็ยังอีลุงตุงนางอยู่ในเดือนนี้ นะคะ ยังไม่มีการเลือกหรือยังไม่มีการตัดสินใจใดๆ อาจจะมีการเลิกคุยกันไป แต่ก็จะมีการกลับมานะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ทำให้เขาเองอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเซฟขึ้นหรือคุณปลอดภัยขึ้นในความสัมพันธ์ แต่มันก็อาจจะยังไม่ได้มากมายขนาดนั้น ถ้าเขาเองยังมีคนที่เขาจำเป็นจะต้องเคลียร์อยู่ เมย์มองว่าการเคลียร์กันระหว่างเขากับคนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก นะคะ มันยังไปไหนไม่ได้ ทางกลับกันถ้าคุณเป็นคนที่มีคนของคุณเอง แล้วคุณดันไปมีคนอื่น คุณเองก็ยังไม่สามารถที่จะตัดคู่ของคุณได้ หรือว่าคนที่ คุณยังมีความสัมพันธ์อยู่ใน สามสี่ คนนะคะ ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาอีก นะ เข้ามาอีกนะคะ นอกจาก คนที่คนคุยอยู่ตอนนี้จะมีเข้ามาอีก เนาะ โอเค ส่วนคนมีคู่นะคะ เมย์มองว่า วุ่นวายปัญหาทะเลาะกัน เพราะใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ไม่ ไม่เปิดใจหรือว่าไม่มีอะไร จะพูดยังไงดี ไม่เปิดใจหรือไม่คุยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอะไรปิดบังคุณอาจจะเป็น worst case ที่สุดก็คือในกรณีที่ มีคนอื่นนอกใจคุณทำให้คุณเครียดทำให้คุณเสียใจ บางคนคุณอาจตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วนะคะ กับคนคนนี้ไม่อยากได้แล้ว อยากจะเลิก อยากจะไป แต่มันก็ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะ แล้วมันก็ยังมีโอกาสที่เขาเองก็ยังจะไม่ปล่อยคุณไปไหน บางคนคุณอาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้ แต่ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะ เป็นคนที่มั่นคงขึ้น บางคนเขาอาจจะมีในเรื่องของการติดเพื่อน ติดเหล้านะคะ ติดการพนันนะคะ อาจจะไม่ใช่ของเรื่องของมือที่สามอย่างเดียว หรือว่ารักสามเศร้าอย่างเดียว คือมันมีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาที่คุณเองไม่ชอบ แต่คุณทั้งคู่ก็ยังตัดกันไม่ขาด เขาเองก็ยังตัดคุณไม่ขาด ตัวคุณเองก็ยังตัดเขาไม่ขาด ถึงแม้ energy ของคุณเองมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะ อยากที่จะดูแลตัวเอง หรือว่าฮีลตัวเองจากความเสียใจ ลึกๆแล้วอ่ะคุณเองก็ยังคิดถึงเขา คุณเองก็ยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ แล้วมันก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาด้วย นะคะ แต่จะไปต่อไหม อันนี้ไม่ให้คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะสำหรับ ชาวราศีพฤษภนะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นข้อความนะคะ จากเขาว่าเขาคนนั้นของชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขากำลังคิดอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Will you be mine? Moved on บางคนคุณอาจจะ move on ไปแล้วก็ได้นะคะ ตัดสินใจที่จะ move on แต่ตัวเขาเองดันกลับมาในวันที่คุณอยากจะ move on แล้วก็ได้ I messed everything up. Okay. Wait for me. Worth waiting for แล้วก็ wait for me คนคนนั้นของคุณเขายังอยากจะให้คุณรอเขานะ บางคนเขาอาจจะคิดว่าคุณ move on ไปแล้วก็ได้ I don't feel that way เหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะให้คุณไป เขายังไม่พร้อมที่จะให้คุณ move on ไป ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนทำให้คุณเสียใจนะคะไพ่ King of Swords มีการพูดนะคะ บอกว่า อ่า อยากจะให้คุณไปเลือกคนอื่นคนที่ดีกว่าเขาจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่เขาแค่อยากจะพูดเพื่อให้คุณได้ไปเจอคนที่ดีกว่าเขา เขารู้ว่าเขาทำให้ทุกอย่างพังไปหมดในความสัมพันธ์ เขาคือคนผิดมันคือความผิดของเขา เขาอยากจะให้คุณรอเขานะคะ อยากให้เขาอยากจะแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ นะ ถ้าไม่ดู ถ้าเขากลับมาเขาอยากจะถามคุณว่าคุณยังอยากที่จะ กลับไปเป็นคนของเขาอยู่ไหมนะคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขานะ โอเค ก็ไม่มีอะไรละค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพ อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือคลิกลิงก์คลิกลิงก์ก็ได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย